ตอนอายุสิบห้าฉันโดนอะไรปะ
อืม
โอ้ยเพิ่งเคยเห็นนิโกเป็นกระเทยตอนนั้นฉันมากับแก๊งนักศึกษานะ
อืม
นักศึกษาไทยที่อยู่สวีเดนทุกคนช็อกหมดฉันบอกเลยนะว่าป้าคนนั้นทำให้ฉันเจ็บแต่สิ่งที่สิ่งที่เด็กสวีเดนนะที่อยู่รอบข้างฉันได้เห็นนะมองเห็นพื้นฐานการสังคมเนี่ยเหลือสังคม ทั้งคนดูเองด้วยเดี๋ยวคนดูก็จะบอกอย่าไปสนใจแบบทำไมแขต้องเข้าใจเขาเออแล้วทำไมแล้วทำไมทุกคนอ่ะมันทำไมเขาถึงเข้าใจคนอื่นไม่ได้จะมีนิดหนึ่งทำไมไม่มีแฟนเป็นผู้หญิงฉันบอกว่าไงรู้ปะ
อืม อืมถูก อืม
ถ้าอยากมีก็ไปมีเองค่ะ อืมไม่ต้องเอาความยัดเยียดความที่เธออยากมีแฟนเป็นผู้หญิงถ้าแม่อยากมีแม่ไปมีเองเลยค่ะแม่จะมีกี่คนก็ได้ค่ะฉันไปงานพี่โมวันสุดท้ายมาตอนแรกฉันเกือบไม่ได้ไปแต่จริงๆตอนแรกเราบอกถ้าเราไม่ได้ไปนะอันนี้พูดเลยนะเป็นที่แรกที่พูดนะแขก็มีความจำเป็นที่จะต้องเลิกคบก็ต้องเฟดตัวออกจากคนในวงจรที่อีพี่โมมันรักหมดโมอามินาพี่องค์พี่เออะไรแขต้องเฟดเพราะแขสู้หน้าเขาไม่ได้เพราะทุกคนปิดร้านทุกคนไม่รับงานมางานมันหมดแล้วในระหว่างคนหนึ่งที่มันบอกว่าอีโมมันรักมึงนะแข
อืม อืม อืม
แต่แขกลับไม่ได้ทำอะไรเลยแขมองหน้าคนพวกนู้นไม่ได้
อืม เมื่อคืนใช่ไหมก็เราอะไปนั่งดูคลิปตัวเองตอนแบบเราเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยในรายการสี่ทุ่มสแควร์ซึ่งมันนานมากตั้งแต่ตอนเราอายุประมาณ ห้าหก ขวบใช่ไหมคะแล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากเลยนะว่าแบบน้องเอ็มน่ารักจังน่ารักจังอะไรแบบเนี้ยแต่ย้อนกลับไปตอนที่เราอายุห้าขวบอะไม่เห็นมีใครพูดกับเราแบบนี้เลยรู้ป่ะมีแต่คนว่าเอ็มว่าแบบเอ็มหน้าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็คือไม่มีคำว่าน่ารักเลยไม่เคยได้ยินคำว่าน่ารักเลยจนจากวันนั้นผ่านมาจนถึงวันนี้เพิ่งได้ยินคนชมว่าเอ็มตอนเด็กๆน่ารักแล้วที่ผ่านมาเอ็มโดนบูลลี่มาเยอะมากมากมากจริงๆมันก็เลยทำให้เอ็มมีไอเดียว่าเอ็มอะอยากจะไปสัมภาษณ์คนคนหนึ่งด้วยความที่เขามีความแตกต่างจากเอ็มมากๆใช่ไหมเพราะว่าอย่างเอ็มอย่างเงี้ยเอ็มอยู่ประเทศไทยเป็นคนไทยสีผิวเหมือนคนไทยอะไรทุกอย่างแบบคือเป็นคนไทยอะยังโดนบูลลี่ขนาดเนี้ยก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเป็นเขาเนี่ยที่สีผิวที่ไม่เหมือนเราเพศสภาพที่ไม่เหมือนเราอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เหมือนเราเนี่ยเขาจะโดนบูลลี่หนักขนาดไหนนั่นก็คือจุดกำเนิดที่ทำให้เอ็มเลือกแขกรับเชิญคนนี้นะคะนั่นก็คือรัศมีแขนั่นเองนะคะแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณโชเฟอร์มากๆเลยที่ขับรถมาให้นะคะขับรถมาให้อย่างเดียวนะใช่ไหม วันนี้เราก็เลยจะไปเจอกับรัศมีแขนะคะเรานัดรัศมีแขไว้ที่ร้านอาหารชื่อว่าร้าน
ชิงเร่งเร่ง
วู้ฮู้เพราะว่าร้านนะคะมีความ unique มากแล้วก็มีสีสัน colorful มากๆเหมาะกับการที่จะนัดพบเจอรัศมีแขเลือกร้านนี้เพราะว่าร้านนี้เขามีแบบว่าความน่ารักเหมือนกับแขกรับเชิญของเราไง
ก็เป็น ถ้าเขาจะไม่ผิดร้านนี้จะออกคาเฟ่คาเฟ่นะ
เออจะมีความแบบ
ใช่ปะ
จะมีความน่ารักหวานๆอะไรอย่างงี้เหมือนกับรัศมีแขเดี๋ยวเราไปดูร้านกันดีกว่าว่าร้านเป็นยังไงบ้างไม่ต้องขับเร็วนะพี่นะ
โอเค
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เอ็มก็อยู่กับรัศมีแขแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีใจมากตั้งแต่ติดต่อมาเพราะว่าอย่างที่บอกแหละเป็นคนติดตามแก๊งสามช่ามาตลอด
อืม
แล้วพอเรารู้ว่าว่าพี่เท่งมีลูกสาว
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่พี่มามพี่มาม
นะคะอ๋อเออพี่มาม
ไม่ติดตามจริงเมื่อวันเนี่ย
พอเรารู้ว่าพี่มามมีลูกสาวเนี่ยเราเป็น เอฟ ซี เขามานานแล้วอะไรเงี้ยเห็นเอ็มในแบบตามสื่อต่างๆตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่เคยมีโอกาสได้เจอสักทีอย่างเงี้ยนี่ดีใจดีใจได้เจอ
อื ม ดีใจมากเลย ก็คืออย่างที่เอ็มอ่ะพูดเกริ่นในรายการนะคะว่าที่เอ็มอ่ะเลือกรัศมีแขเป็นแขกรับเชิญเพราะว่าคือล่าสุดอ่ะเราไปดูวิดีโอมาของของตัวเราเองนะ
อืม
ตั้งแต่สมัยตอนเราเด็กๆแล้วตอนนั้นเราก็แบบโอ้โหผิวสีช็อกโกแลตมาก
อ่า
แล้วก็หน้าก็แบบบ้านเฮามากอ่ะเป็นอะไรที่ใครๆก็ชอบบูลลี่เราว่าเราแบบ
อ่า อ่า
หุยหน้าอีสานมากดั้งก็หักตัวก็ดำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอเราเข้าไปดูใช่ไหมแล้วเราก็ตกใจกับคอมเมนต์ที่เราได้เห็น นั่นก็คือคอมเมนต์เขาคอมเมนต์ว่าพี่เอ็มตอนเด็กๆทำไมน่ารักจังเลยคะอุ้ยตอนเด็กๆน่ารักมากเลยค่ะไอเราก็มานั่งนึกทำไมตอนนั้นไม่เห็นมีใครชมกูแบบนี้วะ
อืม เออไง
ทำไมตอนนี้กลับมาชมว่าเราอ่ะน่ารัก มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าที่ผ่านๆมาเราโดนบูลลี่มาเยอะมาก
อืม
เราก็เลยอยากรู้ว่ามุมมองของแขมันเป็นยังไง เพราะว่าขนาดเราอ่ะเป็นคนไทยแท้ๆ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสีผิวหรืออะไรเลย และอย่างเธอเนี่ยเธอจะโดนหนักขนาดไหน เริ่มแรกเลยอะเธอเป็นคนประเทศอะไร
ฉัน พ่อฉันเนี่ยเป็นเซเนกัล
อื
เออเซเนกัลตอนตอนเหนือของแอฟริกาแม่เป็นไทย
ม ไทยแท้เลยหรือว่าไทยอีสานไทยเหนือ
ไทยแท้เชียงราย
นี่อำมะเนี่ย
ไม่ได้อามเจ้าเป็นคนเมืองเจ้า พูดเหนือได้ด้วยพูดเหนือกันทั้งบ้านแล้วเธอคิดดูสิสารรูปอย่างฉันนะไปอยู่เหนือ
<laughs> อืม เออ
แล้วยังไม่พอนะฉันมีพี่สาวฉันแต่นางเป็นลูกครึ่งสวีท
ก็คนละแบบอีก
อืมอมชมพูนะแกอีเนี่ยเธอคิดดูสภาพฉันฉันไปอยู่เหนือแล้วมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งข้าวนอกนาดังมากขวานฟ้าหน้าดำฉันเจอใครเขียนบทที่ฉันด่าเลยนะ ฉันทร อีดอกทำชีวิตกูทรมานมากอีดอกเดินไปไหนขวานฟ้าหน้าดำขวานฟ้าหน้าดำอย่างเงี้ยแซวใช่
ตลอดเวลาเธอโดนแบบนี้ตั้งแต่ตอนเธออายุเท่าไหร่
ฉันว่านะตั้งแต่ฉันรู้เรื่องแล้วฉันออกไปข้างนอกแล้วไปเจอคนแล้วเธอสังเกตไหมว่าสิ่งพวกนี้เกิดขึ้นจากผู้ใหญ่
เออจริง ผู้ใหญ่สมัยก่อนอ่ะเขาจะไม่ละเอียดอ่อนเท่าผู้ใหญ่สมัยนี้ ถ้าสมมติว่าผู้ใหญ่สมัยก่อนอ่ะรับฟังหรือว่าคิดถึงสภาพจิตใจเด็กมากกว่านี้อ่ะเราจะไม่มีปมเลยนะเธอ
ใช่ ถูกต้องแล้วคิดดูฉันอยู่บ้านนอกแล้วเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่บ้านนอกอะเธอเย้มันจะไม่ค่อยยังมาดับมามาแซวอะไรอย่างงี้ฉันอะฉันโดนล้อว่าอะไรยุคจี
G
ไอ
G เออ จี ไอมันจีไอโจอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วเมื่อก่อนฉันไม่เออเมื่อก่อนฉันฉันไม่เข้าใจว่า จี ไอ คืออะไรอันนี้จะพูดเลยนะแล้วพอมาว่าฉันเป็น
อืม
จี ไอ อ่ะมันไม่ได้ว่าแค่ฉันคนเดียวมันหมายถึงเหมือนแม่ไปว่าแม่ฉันเป็นหญิงบริการ
อ
เอออ่ะคืนไทยเข้าใจ
ม
จี ไอ ว่ายังไงล่ะก็ทหาร จี ไอ มาแล้วก็เนี่ยมาไข่ทิ้งไว้อันนี้เขาพูดกันซึ่งเราก็แบบเฮ้ย
อืม
แบบมันมันไม่โอเคอย่างเงี้ย
อื
มีแม้มีแม้กระทั่งผู้ใหญ่อะคนหนึ่งมาพูดกับฉันว่าเป็นลูก
ม
จี ไอ แล้วมีผู้ใหญ่อีกคนเนี่ยครูฉันไปไฟอะด่าเลยบอกเธอพูดอย่างนี้ออกมาได้ไงเธอใช้อะไรคิดสมองใช้อะไรคิด
ได้ใจเธอเลยไหม
ตอนนั้นงงฉันถึงเข้าใจไงว่ามันเป็นคำที่พูดไม่ได้คนไทยชอบหยอก
บางทีมันไม่ได้อยู่บนบรรทัดฐานของคำว่าหยอกนะเธอ
เออแต่หยอกอะถ้าสมมติฉันอยากหยอกเธอจริงฉันจะหยอกเธอยังไงรู้ป่ะ
อืม
หยอกใส่เสื้อเขียวอีดอกคุณนู้นต้องคริสต์มาสเห็นป่ะอันนี้คือหยอกแต่ฉันจะไม่แตะรูปลักษณ์ไม่แตะอะไรเธอเลยอย่างเงี้ยฉันจะไม่แตะอันนี้เราอยู่ในสังคมที่เราพูดตรงๆเลยนะ
เออ อืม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  อืม
มันถูกตั้งมาตรฐานเรื่องรูปลักษณ์ไว้
ต้องผิวขาวใสหน้าใส
ใช่ เอออะไรเงี้ย
ห้ามมีสิวผอมคือสวย
ใช่เออซึ่งจริงๆอ่ะอัตลักษณ์สำหรับฉันคืออะไรรู้ปะเอม
อืม
ต้องมีความสุขเธออย่าไปทำอะไรเธอทำไปเธอมีความสุขเธอต้อง happy กับสิ่งที่เธอเป็นอยู่เพราะฉะนั้นถึงบอกไงว่าบูลลี่บางทีอ่ะ
อืม
การหยอกล้ออะไรเงี้ยมันถึงบอกไงโดยเฉพาะเรื่องอัตลักษณ์กับภาพลักษณ์ที่เราเป็นอยู่ซึ่งมันเปลี่ยนแปลงยากมาล้อสีผิวฉันนะให้ฉันเปลี่ยนยังไง ฉันฉีดยาฉันเป็นมะเร็งฉันตายใครรับผิดชอบ
อืม เขาก็ไม่ได้สนใจพอเขาล้อแล้วเขาก็ไปเลยนะ
เขาก็ไม่ได้สนใจ ใช่ไง
พอเขาล้อแล้วเขาก็ไม่ได้เก็บมาคิดแต่คนฟังอย่างเราเนี่ยแหละที่เก็บมาคิด
ใช่ อืม
แล้วมันทำให้เป็นปมในใจ
อืม
ฉันก็เลยอยากรู้ว่าแค่สัญชาติเธอความเป็นเชื้อชาติที่ไม่เหมือนคนไทยมันก็แบบโดนแกล้งมากพอแล้ว
อืม
แล้วยิ่งเธอมีความ unique มีความพิเศษที่เธอเป็นแบบเนี้ยมันก็ยิ่งทำให้เธอถูกล้อมากยิ่งขึ้นนะ
ด้วยเป็นกระเทยเนาะตอนอายุสิบห้าฉันโดนเลยปะ
อืม
โอ้เพิ่งเคยเห็นนิโกเป็นกระเทยตอนนั้นฉันมากับแก๊งนักศึกษานะ
อืม
นักศึกษาไทยที่อยู่สวีเดนทุกคนช็อกหมดฉันบอกเลยนะว่าป้าคนนั้นทำให้ฉันเจ็บแต่สิ่งที่สิ่งที่เด็กสวีเดนนะที่อยู่รอบข้างฉันได้เห็นนะมองเห็นพื้นฐานการสังคมเนี่ยเหรอสังคม เขามองงั้นเลยเขาฟาดกลับแรงเลยก็แบบเนี่ยเหรอสภาพที่อีป้านี้โตมาจะมีหลายคนนะที่บอกทั้งคนดูเองด้วยเดี๋ยวคนดูก็จะบอกอย่าไปสนใจแบบทำไมแขต้องเข้าใจเขาเออแล้วทำไมแล้วทำไมทุกคนอ่ะมันทำไมเขาถึงเข้าใจคนอื่นไม่ได้เออคนเรามันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเห็นสิ่งที่ดีที่สุดคืออะไรรู้ป่ะไม่ต้องยุ่งมารยาทที่ดีที่สุดคือไม่ต้องยุ่ง
อืม อืม อืมถูก อืม
อยากมองมองไปแต่ไม่ต้องพูดมันห้ามกันไม่ได้หรอกความคิดมนุษย์เราก็เป็นเธอแบบเอ้ยคนนั้นอันนี้คนนี้นี่แต่เราเก็บไว้ที่ตัวเราเราไม่เอาออกเราไปกระทบให้เขาเพราะเราไม่รู้ว่าออกไปแล้ว
อืม อืม อืม
เราจะไปทำลายเขาอะไรหรือเปล่า
พอถึงจุดเนี้ยแล้วอะแขรู้สึกไหมว่าตัวเอง strong ขึ้นเยอะแล้วก็ เข้าใจเข้าใจตัวเองไม่ได้เข้าใจคนอื่นนะเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บเสียงนกเสียงกาพวกนี้มาคิด
อืม เธอคนที่เปลี่ยนความคิดฉันคือลูปิต้าเอ็นยงโกที่นางเล่น twelve Years Slave
อืม
เอ่อได้ออสการ์สมทบหญิงยอดเยี่ยมใส่ชุด Prada Baby Blue
อืมอืม อืม
ฉันนั่งมองนางอะ ฉันบอกทำไมมันสวยอย่างงี้ทำไมผิวพรรณความเป็นแอฟริกาของเขาทำไมมันถึงสวยแล้วมัน unique ขนาดนี้
อื ม
นั่นแหละความคิดฉันเปลี่ยนเลยฉันอาบแดดฉัน enjoy กับผิวฉันถ่ายรูปออกมารูปสวย
สีผิวเสมอก
เออทุกอัย่างสวยมันแบบเฮ้ยมันคนเรามันมีอัตลักษณ์ความสวยของของ
น
ของในเวของแบบ
อืมที่ไม่เหมือนกันอืม
ของทุกคน ใช่เอ็มไปถ่ายรูปเอ็มก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งเราถ่ายรูปเราก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็อยู่ที่ว่าเวลาการใช้งานมันถูกเลือกไปใช้ฟังก์ชันที่มันถูกต้อง
อื
วางเหมาะสมแค่นั้นก็คือฉันอันนั้นคือสิ่งที่ฉันได้จากลูเปต้าว่าฉันต้องรักตัวเองก่อนสิ่งที่ฉันเปลี่ยนไม่ได้ก็คือความเป็นแอฟริกาของฉัน
ม อืมถูกต้อง
ความเป็นเลือดแอฟริกาของฉันฉันชกมวยยีนส์แอฟริกาของฉันที่ไปตีวอลเลย์บอลเนี่ยเธอการเล่นกีฬาเนี่ยแหละฉันเลยรักไงเธอว่าแบบมันเป็นเรื่องของยีนกูได้พ่อกูมากูเล่นกีฬาได้ดีกูเล่นทุกอย่างได้ดีเพราะฉะนั้นถึงบอกไง
อืม
เอ้าหาคนแบบคนที่โชคดีแบบเรานี่มัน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 แบบ
ใช
เฮ้ยเราเราก็เลยต้องรักในตัวเราไง
่ เรามีจุดเด่นที่ไม่เหมือนคนอื่นและแต่ละคนก็มีจุดเด่นที่ไม่เหมือนกันอีก
ถูก ถูกต้อง
เพราะอย่างเอ็มตอนเอ็มเด็กๆเนี่ยเอ็มก็โดนล้อเยอะมากโดยเฉพาะความเป็นดาราตลกของคุณพ่อ
อืม
แล้วก็ความเป็นคนอีสานของคุณพ่อ
เนี่ย
ล้อจนฉันร้องไห้ในห้องน้ำมาเถอะ
เอ้า
ต้องไปปิดประตูร้องไห้ในห้องน้ำด้วยความที่ตอนเด็กๆเนาะเราตอนอายุประมาณเก้าขวบสิบขวบ
เออเข้าใจเข้าใจ เออ
เราวิ่งเล่นในห้องสมุดใช่ไหมวิ่งเล่นแล้วครูด่าเรา ว่า เนี่ยเธอมาวิ่งเล่นในห้องสมุดได้ไงพ่อนะทำงานงกๆไปทำตัวบ้าๆบอๆอยู่ในทีวีเธอฉันสะเทือนใจมากว่าแบบทำไมพูดถึงพ่อฉันแบบนี้แล้วสิ่งที่พ่อฉันทำมันคืออาชีพที่คือสุจริตแล้วมัน
เออ ถูก
hurt มาสะเทือนใจฉันมากกับอีกคนนึงที่วิ่งเล่นคู่กับฉันน่ะ
อืม
พ่อกับแม่เขาเป็นครู แต่พ่อกับแม่ฉันเป็นดาราตลกเหรอเขาถึงได้ต้องพูดกับฉันแบบนี้ฉันก็เลยไปไปร้องไห้ในห้องน้ำว่าแบบเฮ้ยทำไมฉันจะต้องแบบโดนล้อเลียนบูลลี่ตลอดเลยวะถ้าไม่โดนเรื่องอีสานก็โดนพ่อเป็นตลกทำไมต้องมาด้อยค่าอาชีพพ่อเราอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเวลาผ่านมาปุ๊บแบบฉันเปลี่ยนความคิดว่าเราไม่สามารถไปเปลี่ยนความคิดเขาได้อยู่แล้วล่ะเราต้องมาเปลี่ยน
อืม
mindset ของเรา
ใช่
ว่าแบบสิ่งที่เรามีอยู่อ่ะคือมันคือความโชคดีเว้ยแค่
อืม ไม่แต่เรามีความรู้สึกว่าอะไรรู้ป่ะอันนี้ดีแล้วนะที่เอ็มพูดเราเคยโดนล้อว่าใครรัศมีแขที่เป็นตลกอ่ะเราอะไม่เคยชินกับคำว่าตลกเราจะชินกับว่า
อืม อืม
comedy comedian entertainer พ่อเธออะ เหมือนเป็นครู
อืม
เวลาฉันอยู่ฉันจะฟัง
อืม
เวลาเขาเล่นหม่ำเท่งโหน่งส้มเช้งตุ๊กกี้ฉันจะฟัง ฟังเพื่ออะไรเพราะฉันต้องเรียนรู้มันเป็นอิริยาบถในการพูดคนเราอะไม่ได้พูดแล้วมันทำให้รู้สึกตลกหมดทุกคน
อืม อืม
มันจะมีจังหวะมันจะมันต้องใช้ความคิดจะให้ทุกคนมาสวยแบบฉันมันไม่ได้
อุ๊ยเครื่องดื่ม
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เครื่องดื่มมา
มาถ่ายรายการ <laughs> กูนึกว่ากูจะไม่ได้กินน้ำเลยละ <laughs> กูพูดจะเสียงกูแห้งแล้วนะกูก็นั่งรอเอ๊ะ เขาจะเสิร์ฟน้ำกูไหมวะเขาจะเสิร์ฟน้ำกูไหมวะ
โอ้
เออกูถามจากใจเลยค่ะอันนี้เอามาเป็นพ็อปหรือให้กินจริงค่ะ
ให้กินจริงถ้าทนไม่ไหวก็กินได้เลยค่ะ
เออ
เฮ้ยฉันอยากรู้
อืม
เธอรู้ตัวตอนไหนว่าเธอไม่เหมือนใครมีความ special
ฉันรู้ตัวตั้งแต่เข้าอนุบาลแม่บอกว่าฉันอยากใส่กระโปรงไปโรงเรียนฉันอยากใส่กระโปรงไม่ห้ามแล้วคุณครูก็บอกว่าทำไมให้ลูกให้น้องใส่มาโรงเรียนคะแม่บอกปล่อยเขาไปเถอะแล้วพอฉันอยู่ในโรงเรียนอนุบาลสักพักหนึ่งฉันเริ่มสังเกตแล้วไงว่าฉันไม่ได้ผมยาวฉันไม่ได้อะไรว่าฉันมีรูปร่างที่เป็นผู้ชาย
แล้วแม่เธอห้ามไหม อืม
ใช่ฉันก็เลยเปลี่ยนมาใส่กางเกง
อืม
โดยที่เขาไม่ได้ต้องมาจี้มาบ่นมาด่าหรือมาบอกว่าเราต้องแบบนี้แบบนี้ไม่มี
แต่มันดีตรงที่ว่าแม่เธออะเข้าใจในความเป็นเธอแล้วก็ไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไรไง
ใช่ ไม่ได้ห้ามไม่เคยอันนี้ต้องขอบคุณเขานะแต่มาตอนโตเนี่ยแหละจะมีนิดหนึ่งทำไมไม่มีแฟนเป็นผู้หญิงฉันบอกว่าไงรู้ปะ
อืม
ถ้าอยากมีก็ไปมีเองค่ะ อืมไม่ต้องเอาความยัดเยียดความที่เธออยากมีแฟนเป็นผู้หญิงถ้าแม่อยากมีแม่ไปมีเองเลยค่ะแม่จะมีกี่คนก็ได้ค่ะ ที่เหลือไม่ต้องยุ่ง เออ
แต่จริงๆอ่ะเรื่องพวกเนี้ยเราอ่ะสามารถคุยกับลูกได้อย่างเปิดเผยเลยนะเพราะว่าอย่างตอนนี้เธอใกล้ชิดกับน้องปกป้องใช่ไหมอย่างฉันเนี่ยฉันมีลูกสาวสองคนเขาก็จะถูกกำหนดมา
อืม อ่า
ตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละว่าของเล่นผู้หญิงต้องสีชมพูของผู้ชายต้องสีฟ้า
อ่า
หวีผมตุ๊กตาของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยคือถูกจำกัดมาว่าอันเนี้ยคือของผู้หญิง
อืม อืม
และอันเนี้ยคือของผู้ชายเท่านั้น
อืม
รวมไปถึงการแต่งหน้าทาปาก
อ่า
พอเขาฉันทาปากให้เขาเขาพูดว่าป๊าป๊าทาปากไม่ได้เพราะว่าป๊าป๊าเป็นผู้ชายฉันก็เลยบอกไม่ใช่ลูกป๊าป๊าก็ทาปากได้เหมือนกันเพราะว่าที่ป๊าป๊าไม่ทาป๊าป๊าไม่อยากทาแค่นั้นเอง
อืม อืม
ป๊าป๊าผมยาวได้ป๊าป๊ามัดผมเหมือนเหมือนเราได้
อืม
แต่ป๊าป๊าไม่อยาก
ได
ป๊าป๊าร้อนป๊าป๊าอยากไว้ผมสั้นคือฉันไม่อยากจะไปแบบว่าจำกัดความคิดเขาว่าอันเนี้ย
้
ต้องเป็นผู้หญิงอันเนี้ยต้องเป็นผู้ชายแค่รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเขาออกไปสู่โลกภายนอกเนี่ยมันจะมีคำถามเนี่ยว่าอ้าวทำทำไมพี่เขาใส่ชุดผู้หญิงทำไมพี่เขาใส่กระโปรงอะคะทำไมพี่เขาอย่างงู้นอย่างนี้แล้วคือมันทำให้ฉันน่าตอบไม่ได้
ทำไม แต่ ฉันก็คือทำทุกอย่างให้มันอยู่แบบ neutral ให้อยู่ neutral แล้วก็ทำความเข้าใจกับเขาเพราะพอเหนือพ้นโรงเรียนแล้วอะเราไม่เห็นแล้วอะเอ็ม
อืม อืมอืม
เราไม่รู้ไงว่ามันต้องเจออะไรบ้างเราควบคุมลูกเราได้แต่เราควบคุมพ่อแม่คนอื่นและลูกคนอื่นไม่ได้เราเลยไม่รู้แล้วเราไม่รู้ว่าพ่อแม่คนอื่นเขาคิดเหมือนเราหรือเปล่าเนี่ย
อืม ถูก
ฉันนี่นะอยากบอกเลยนะคุณผู้ชมที่ฟังอยู่ก็ฟังนะฮะคุณอย่าคิดว่าโลกเรามีประเทศไทยประเทศเดียวมีสังคมที่คุณอยู่คนเดียวสังคมมันกว้างกว่าที่คุณคิดเพราะฉะนั้นศึกษาหาข้อมูลตามโลกให้ทันเพราะฉะนั้นเมื่อคุณออกมาใช้ชีวิตแล้วอะหรือว่าคุณอธิบายให้ลูกคุณแล้วอะมันไม่ใช่คนรอบข้างหรือว่าสังคมที่แปลกตัวคุณเองจะกลายเป็นคนที่แปลกเพราะคุณตามอะไรไม่ทันเลย
อืม ไม่น่าเชื่อนะว่าแขจะเป็นคนที่มีสาระอะไรขนาดนี้
อะไรขอโทษนะคะอันนี้ชม
<laughs> อันนี้ชมอันนี้ชมอันนี้ชม อันนี้ชมอันนี้ชมจริงๆ
ระแวงไงปกติคนไม่ใช่ปกติคนไม่ค่อยชมอะไรอย่างเงี้ยเออนะ
<laughs> อยากรู้มุมกุ๊กกิ๊กของเธอว่าเธอมีแฟนครั้งแรกที่เป็นผู้ชายตอนอายุเท่าไหร่เป็นคนชาติไหน
อืม ตุรกี
อือหื
แต่ไม่ได้เป็นแฟนกันเป็น
ม
first love ของฉัน
ที่โรงเรียนเหรอ
ผู้ชายชวนไปกินข้าวดูหนังไปทำอะไรกันสองคนบ่อยมาก
เธอแสดงอาการชัดไหมว่าเธอเป็นแบบนี้แหละ
แสดงอาการชัด
แล้วอีกฝ่ายหนึ่งชัดไหม
อีกฝ่ายหนึ่งก็เฉยๆแหละแต่มันจะชอบมาแกล้งแกล้งแขหนักมากแต่แกล้งเสร็จปุ๊บพอไม่มีคนชวนเราไปดูหนัง
อื
แล้วไปดูหนังกันสองคนตอนนั้นสั่นมากแล้วแบบนั่งใกล้กันแล้วไม่กล้าจับมือไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
ม แล้วมือจับอะไรอยู่กุมไว้
ฮะจับขาตัวเอง
<laughs>
อีดอก
ไม่ไม่ไม่กล้าจับมือไปจับอย่างอื่นหรือเปล่า
ไม่กล้าจับมือไม่เราก็เกร็งใช่ไหมฉันก็แบบเขินฉันก็ไม่รู้ตัว
อืมอืมอืม อืม
เท็กซ์คุยกันทุกวันคุยกันทุกวันก่อนนอน
อืมอืมอืม
good night นางเอาเสื้อมาทิ้งไว้ในตู้ฉันเหม็นฉันก็กลับบ้านเอาไปซักให้อะไรเงี้ยแต่ฉันไม่ได้คิดอะไรนะก็มันเหม็นอะไรเงี้ยนางก็แบบเฮ้ยอะไรเงี้ยใช่จนกระทั่งเราเรียนจบอะเรามั่นใจนะว่า ทุกวันเนี้ยเขาอะชอบเรา
อืม
เราก็ชอบเขาแต่เพียงแค่มันเด็กกันมากจนมันมันไม่รู้ว่ามันจะไปยังไงต่อเงี้ย
มันไม่รู้ว่าคืออะไรกันแน่อย่างนี้เหรอ
อืมแล้วเรียนจบก็หายไป
อืม
แค่ไปเจอเขาสามปีให้หลังโอ้โหมัน train เล่นหุ่นหุ่นดี กูแบบ
หิว
อยู่มากเออตอนนั้นแรกเป็นแล้วไงคือแบบโอ้แบบ กูทำอะไรลงไปกูทำอะไรลงไป
อันนั้นก็คือ first love ที่
เออ
พลาดเลย
ใช่แล้วเจออะเจอก็ตกใจด้วยนะแล้วจนลืมขอเบอร์ขออะไรกันแล้วก็หายทุกวันนี้แขยังหา Facebook เขาไม่เจอเลย
อืมอันนั้นคือ first love
แล้วเราเชื่อว่าถ้าเขา เขียนไปอ่ะเขา
น่าจะตอบกลับมา
ตอบกลับมาใช่
ว่าทักกูมาทำไม เฮ้ยน่ากินมากทุกอย่าง
ใช่
อย่าพึ่งทำไมช้อนมึงใหญ่ <laughs> ดูช้อนกูน่ารักมาก
เนี่ยฉันเก็บไว้ไงเธอ อีนี่รู้ไงเรื่องกินเรื่องใหญ่
นี่เป็นไง
อืม
ไม่ได้ชวนแขมาคุยอย่างเดียวชวนแขมากินด้วย
enjoy ไง happy บางคนชอบกิน
เมื่อกี้เห็นบอกให้สั่งกลับมาเลยค่ะ
ฮะ
ให้สั่งกลับบ้านด้วยค่ะ
ใครสั่งกลับบ้านนะมันไม่มีเกรงใจ <laughs> เออแต่ดีใจนะมานั่งมามออย่างเงี้ยเราก็แบบ
เออมันก็ชิวๆดีออก
อืมเมื่อก่อนเราเคยมีแบบเหนื่อยนะเอ็มโอเคเราเป็นแขกทุกวันเนี่ยเราช่างแม่งอะเราไม่อยากสนใจเราไม่อยากอะไรแต่ทุกวันนี้ยังมีคนเขียนมาหาเราอยู่พี่ครับผมโดนล้อว่าผมดำครับผมมีลูกค่ะเขาเป็นลูกครึ่งจะบอกเขายังไงดีคือ
อืม ว่า เข้าใจมากเลยอ่ะเธอ
อืม ด้วยความ position ที่ฉัน
เหมือนเธอเป็นแบบเหมือนเธอเป็นไอดอลให้เขาแบบได้มาปรึกษาอะ
อืม เอาจริงถ้าถ้าพูดแล้วสังคมมันเปลี่ยนได้ฉันอยากบอกว่าอะไรรู้ปะ
อืม
ทำไมคนคนหนึ่ง
อืม
ต้องพยายามอะไรมากมายกับสิ่งที่เขาเป็นเพื่อที่จะให้แค่ได้การยอมรับว่าเรื่องที่ถูกถูกว่าถูกตำหนิอะไรให้มันจบไปทำไมทุกคนต้องตะเกียกตะกายหา
อืมเออ
position ฉันต้องเป็นคนดังนะคนจะได้ไม่ว่าฉันฉันต้องมีเงินนะคนจะได้ทำไมต้องทำอย่างนั้นทั้งที่จริงๆแล้วมันก็แค่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย
อื ม
ก็ใช้ชีวิตเข้าใจปะเอ็ม
อืม อืม
เนี่ยมันถึงบอกไงว่าแบบบางทีอ่ะการพูดจา การคุยกันอะไรเขาถึงต้องให้คิด มีสติก่อนพูดจะพูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างที่พูดเหมือนกันเราต้องบอกคุณต้องดู
อืม
relation ด้วย
ตอนเนี้ยเนาะมันยุคปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว อะไรบางอย่างควรจะเปลี่ยนความคิดได้แล้ว
อ้าว
เหมือนที่เธอบอกว่าเราไม่ได้มีแค่ประเทศไทยประเทศเดียวที่อยู่บนโลกใบนี้
ถูกต้อง อืม
มันมีอีกหลายประเทศแล้วก็มันมีคนหลายเชื้อชาติ หลายศาสนา หลายสีผิว
ถูก
หลายเพศสภาพคือทุกสิ่งอ่ะมันไม่มีใครเหมือนกัน
ถูก
ขนาดพี่น้องออกมาจากท้องแม่เดียวกัน
ยังไม่เหมือนกันเลย
ยังไม่เหมือนกันเลยเธอขนาดเป็นฝาแฝดแท้ๆยังไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเปิดใจยอมรับ
นะ ใช่
คนที่ไม่ยอมรับเนี่ย เป็นคนที่แคบเนอะ
อยู่ยากตามโลกไม่ทันเพราะฉะนั้นถึงบอกไงว่าบางทีต้องต้องเปิดโลกเปิดเปิดความคิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่อยากคุยนะก็คือเรื่องของโซเชียลตอนนี้
อืม
social bully เนี่ย มันค่อนข้างเยอะ
มากเธอ
มันค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นถึงบอก
มันเข้าถึงง่ายไง
เออเพราะฉะนั้นถึงบอกไงห่างได้ห่างนะโซเชียลเข้าไปดูเฉพาะอะไรรู้ป่ะเฉพาะสิ่งที่เราชอบแล้วมันเป็นประโยชน์
อืม อืม
เออติดตามข่าวสารบ้านเมืองอะไรเคนิดหน่อยแต่อย่าลืมเพราะมันมีทั้งประโยชน์แล้วมันมีดีท็อกซ์ไงอ่ะเธออยากเป็นโซเชียลเนี่ยเธอเอาตัวเองไปลงอยู่ในโซเชียลเนี่ยสักพักเธอโดนด่าเธอโดนคอมเมนต์แย่ๆเธอโดนคอมเมนต์แย่ๆ
อืม ไปสิง
social bully มาเธอรับไม่ไหวอันตรายนะเธอเป็นซึมเศร้าได้เลยนะคนที่แบบ
ใช่ อืมอืมอืม
แข็งแกร่งไม่พออย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันถึงบอกไงว่าอยู่ได้แต่อยู่ให้รู้ว่าอะไรวะมีคนพวกนี้อยู่นะ
ตอนที่เราโดนบูลลี่เนี่ยเราโดนต่อหน้านะ
อืม
เราเลี่ยงได้ก็ต่อเมื่อเราก็แค่ไม่ต้องไปเจอไอ้คนพวกนั้น แต่ถ้าเป็นไซเบอร์บูลลี่เนี่ย
เลี้ยงไม่ได้
เออเราหนีไม่ได้เธอ ฉันคิดในแง่บวกไงว่ามันก็คือความโชคดีของเรานะ
อืม
แต่ความโชคร้ายก็มีด้วยความที่เราอะอยู่ในที่ที่สปอตไลท์ส่องไง
ใช่
คนก็เลยตำหนิว่าด่าวิจารณ์เราได้ง่ายกว่าคนอื่น
อืม ไม่ต้องมาวิจารณ์ค่ะเสือก น้ำมันน้ำมันไม่เคยมาเติมให้ จะมาบอกว่ามีทุกวันนี้ก็เพราะพวกคุณอ่ะกูเล่นละครไม่ดีมึงจะดูเหรอใช่ปะกูก็ทำงานหนักเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันห้าสิบห้าสิบค่ะถึงบอกไงว่าอย่ามาแบบหาข้ออ้างหรือว่ามาแถมาอะไรอย่างเงี้ยในการที่จะตำหนิคนอื่น
อืม เพื่อที่จะวิจารณ์ฉันอืม
อยากวิจารณ์ก็ต้องหาข้อมูลมาไม่ใช่แค่แบบว่าเลว อย่างเงี้ยมันมันมันไม่มีเหตุผล
เอ็มว่าแขน่าจะโดนมาเยอะตั้งแต่เด็กแล้วด้วยซ้ำ
อืม ตั้งแต่เด็กจนมาเข้าวงการทุกวันนี้ก็ยังโดนอยู่
เฮ้ยเธอเข้าวงการตอนอายุเท่าไหร่
ฉันเข้าตอนยี่สิบเก้า สามสิบนั่นแหละค่อยๆหางานในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
อ้าวแล้วเธอมีเส้นสายเธอรู้จักใครเหรอ
พี่แท่งพาฉันมาพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองพี่หนุ่มคงกระพันแล้วพี่อุ้มพี่อุ้มแฟนพี่หนุ่มอ่ะก็ไปแสดงเงี้ยแล้วก็ขึ้นเวทีบับโบ๊ะบะโบ๊ะบะก็บอกว่าเฮ้ยอีนี่ทรงดีสุดท้ายมาแล้วก็ได้จริง
อืม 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 นั่นก็คือถือว่าเป็นคนที่ชักชวนเธอเข้าวงการเลย
ใช่สองปีแล้วมั้งฉันยังไม่เคยโทรหานางเลย
ต้องโทร
โทรไปทำไม
เพราะว่าโทรไปขอบคุณเขาไง
อ๋อฉันต้องขอบอ๋อแต่เออขอบคุณครับพี่พี่แท่งขอบคุณนะ
อย่างที่บอกเนอะเร็วๆเนี้ยเราเพิ่งเกิดเหตุการณ์สูญเสียคนที่เรารู้จักคนที่เราสนิทอืม
พี่โมใช่
เอ็มรู้สึกว่าแบบถ้าเรามีอะไรในใจหรืออะไรอย่างเงี้ย เราอยากจะพูดอยากจะอะไรอ่ะ ให้รีบทำ อย่าง อย่างตัวเอ็มเองเงี้ย พอรู้ว่าโม โมเขาไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เอ็มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเสียดายเพราะว่าก่อนหน้าที่เขาจะเสียเนี่ยเอ็มอะพิมพ์ไปพิมพ์ไปหาพี่ผู้จัดการเขาว่าอยากจะขอคิวหน่อยจะถ่ายรายการเทปนั้นที่จะถ่ายเนี่ยคือจะให้แตงโมนี่คือสวยเลย
อืม
กะว่าให้แตงโมแบบคนมองแตงโมในมุมที่หลายๆคนไม่เคยเห็นคือส่งสารนางนางเกิดผิดยุคจริงๆหมายถึงว่านางดังผิดยุค
ใช อืม
คือถ้าเป็นนางทำตัวแบบเนี้ย ในยุคนี้แฟนคลับนางอ่ะจะปกป้องนางเยอะมาก
จริง
จะไม่มีใครมาแบนหรือจะไม่มีใครมาว่านางเลยก็เลยกะว่าจะทำเทปนี้ให้คนรักนาง
ฉันไปงานพี่โมวันสุดท้ายมาตอนแรกฉันเกือบไม่ได้ไปฉันก็บอกเขาไปตรงๆเลยว่าช่วงโควิดทุกอย่างที่ผ่านมันมันไปขายของหน้า The Street ฉันทำงานฉันไม่ได้ไปงานวันเกิดมันฉันไม่ได้ไป
อืม
พ่อมันตายฉันไม่ได้ไป
อืม อืม
งานรับปริญญามัน มันเขียนมานะ
อืม
มานะอยากให้มา ฉันไม่ได้ไปแล้วสุดท้ายจนงาน ไว้อะไรมันอะฉันจะไม่ได้ไปฉันก็ไม่รู้จะทำไงฉันก็แพนิคตอนนั้นไปวันแรกฉันก็เลยไปหาพวกพี่ออส
อืม
หลังงานไว้อะไรวันแรกเขาไปกินข้าวกันเสร็จเขาก็ไปท่าน้ำฉันก็ กูมาแล้วนะอีพี่โมกูมาแล้วนะกูแบบกูไม่รู้กูจะทำยังไงกับชีวิตดีแบบงานก็คืองานกูกูแยกแยะอะไรไม่ออกแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็วันที่สองนั่นแหละไปถ่ายเขาอีกองเขาว่าเออพรุ่งนี้เขาให้ไปซึ่งเราก็บอกว่าเราต้องไปเพราะเราเป็นน้องสนิทเราต้องไปเราทำงานด้วยกันมายาวมากเราเจอกันในละครเนี่ย คือไม่ใช่ทุกคนที่โมมันจะแบบคำว่าอยากให้มาเข้าใจปะแล้วนี่งานสุดท้ายของมันคือเราจะไม่ได้ไปเหรอแล้วมันไม่ใช่แค่แบบไม่ไปงานโมนะพี่ผู้ใหญ่ที่เป็นที่รักอะที่เขาคุยกับเราอะโมมันรักมึงนะโมมันรักมึงนะช่วงที่อีแขกักตัวอยู่อะ
อืม อืม อืม
เรื่องราวมันเกิดขึ้นอะแขกักตัวแขออกจากบ้านไม่ได้แขก็ไปออกมาหาใครไม่ได้แขไม่ไปช่วยจัดงานแขไม่ช่วยเลยโมมันรักมึงนะโมมันรักมึงนะมันเราเหมือนคนที่แบบมันรู้สึกผิดมันรู้สึกแบบเฮ้ย
มันหลงเนอะไม่รู้จะทำตัวยังไงดี
เออคือมันแบบกูต้องทำเพื่องานขนาดนั้นเลยเหรอแม้กระทั่งสุดท้ายคนที่รักกูอ่ะกูไม่สามารถไปส่งเขาได้เพราะกูต้องทำงานแต่สุดท้ายก็ได้ไปแต่จริงๆตอนแรกเราบอกถ้าเราไม่ได้ไปนะอันนี้พูดเลยนะเป็นที่แรกที่พูดนะแขก็มีความจำเป็นที่จะต้องเลิกคบก็ต้องเฟดตัวออกจากคนในวงจรที่อีพี่โมมันรักหมดโมอามินาพี่องค์พี่เออะไรแขต้องเฟดเพราะแขสู้หน้าเขาไม่ได้เพราะทุกคนปิดร้านทุกคนไม่รับงานมางานมันหมดแล้วในระหว่างคนหนึ่งที่มันบอกว่าอีโมมันรักมึงนะแข
อืม อืม อืม
แต่แขกลับไม่ได้ทำอะไรเลยแขมองหน้าคนพวกนู้นไม่ได้แล้วเขาเป็นคนน่ารักกันหมดอ่ะ
อืม ใช่ใช่
เอมแล้วฉันต้องแลกอ่ะ
อื
เธอคิดดูสิ่งที่ฉันต้องแลกไปอ่ะกับความแบบฉันทำใจไม่ได้
ม อืม
สุดท้ายฉันได้ไป
อ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องคู่ชีวิตของเธอดีกว่า
อืม
ฉันเห็นว่าเธออะแต่งงานแล้วดูมีความมุ้งมิ้งน่ารักไปเจอกับแฟนสามีคนนี้ได้ที่ไหน
เจอในอินเทอร์เน็ต
dating app หรอ
ใช่แต่ว่าเป็นของเป็นของแบบ
ยุคไหน
แอล จี บี ที คิว พลัส นางก็ทักมาอะไรอย่างเงี้ยเออทักมาจีบก่อนฉันก็เออฉันก็มีโปรไฟล์ฉันนางเออก็ลองคุยดูเลย
อืม ฉันก็สวยอ่ะใช่ไหมล่ะ
อืมก็ไม่ได้คุยคนเดียว
อือหือ ไม่สวยแต่คิวไม่ว่างเลย
ใช่แล้วนางก็ทักมาคุยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจีบ
คุยกันนานไหม
คุยปีหนึ่งแล้วหายไปแล้วมาคุยอีกปีหนึ่งเหมือนจีบอยู่สองปีอ่ะ
อย่าเพิ่งหายไปเพราะอะไรเพราะเราเอง
เพราะเราเองเราไม่ตอบเราชอบมันจะมีหยุดจึงที่นางพักทักมาอีกรอบที่เป็นรอบสองก็เลยไปออกเดทกัน
อืม
ขาเจ็บอยู่ด้วยนะฉันเดินกระเป๋ขากระเปกกระเพกไปเพราะว่าว่างไงเพราะเจ็บ
อืมอ้าวแล้วตกลงปรงใจแต่งงานกันได้ไงใคร
ฉันน่ะอยากแต่งงานตั้งนานแล้ว
อ
ฉันเป็นสาวหวานไงฉันมีความใฝ่ฝันว่าฉันอยากแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายนางบอกเลยว่าไม่อยาก
ืม อ้าว
ไม่ได้มีความคิดฉันก็เลยล้มเลิกความคิดนี้ไปแต่สุดท้ายแล้วก็วันหนึ่งเราต้องไปงานแต่งบอยกับอแมนด้าที่สวีเดนไงฉันก็อ่ะไปเออนี่เธอเราต้องไปงานแต่งนะแล้วนางก็ถามมาแล้วงานแต่งเราล่ะ
เฮ้ยแก อืม อ้าว
แต่นางเป็นคนปากแข็งอยู่ละนางจะไม่มานั่งขอมานั่งอะไรอย่างเงี้ย แบบจะแบบ
เอาไม่มีไม่มีคุกเข่าไม่มี moment นั้น
ไม่มีวันแล้วเธอจะแต่งกับใครล่ะ นางก็อ้าวแล้วเธอจะให้ฉันไปแต่งกับใครบอกก็ไม่รู้
แหม
นางไม่ยอมพูดใช่ไหม
ทำเป็นหยอดทำเป็นหยอด
นางก็จะไม่ยอมพูดว่าฉันขอแต่งงานนางไม่พูด เราแต่ง เราจะใช้อย่างนี้มันเป็นโรคบ้าเอาชนะแล้วเราก็เออสุดท้ายก็เออจัดงานแล้วมาแต่งงานกันอะไรเงี้ย
อืม ถ้าฉันให้เธอเปรียบชีวิตเธอ
อืม
เหมือนสิ่งของหรือสัตว์เธอคิดว่าชีวิตเธอเหมือนอะไร
เพราะฉันเหมือนคิงคองเหมือนกอริลลา
เธอถึงเธอถึงใช้รูปคิงคองกอริลลาใช่ไหมทำไมอ่ะ
กอริลลาเป็นสัตว์ที่ภายนอกมองคนอาจจะโอ้ยน่ากลัวลิงไม่ได้ดูสวยงามไม่ได้น่ารักเหมือนกระต่ายถ้ามองดีๆจะมีมุมน่ารักเป็นสัตว์ที่แข็งแรง
อืม อืม อืม
เป็นสัตว์ที่รักฝูงถ้าได้เป็นหัวหน้าก็จะเป็นหัวหน้าที่เข้มแข็งคอยปกป้องฝูง ของตัวเองฉันก็เลยมีความรู้สึกว่าเออฉันฉันมัน
อืม
เหมือนคิงคองดีบางมุมมันดูน่ากลัวนะแต่ถ้ารู้จักดีแล้วมีมุมน่ารักอยู่
ยังไงวันนี้นะคะเอ็มก็ต้องขอขอบคุณแขมากๆเลยนะที่แบบว่าให้เกียรติรายการเล็กๆของเอ็มนะมานั่งคุยกัน
อืม โอ้ยไม่เป็นไรขอบคุณมากวันไหนเราเอาลูกมาเจอกันนี่เป็นคนชอบพาเด็กๆมาเจออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ก็หวังว่าหลายๆคนนะคะจะได้เห็นมุมมองที่อยู่ข้างในที่ลึกมากๆเลยนะคะของแขภายใต้รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะของแขก็จะมีมุมที่แบบซีเรียสแล้วก็มีอีกหลายๆมุมที่หลายๆคนไม่เคยเห็นเนอะ
ใช่ ใช่ภายใต้ความเหี้ยของดิฉันจริงๆฉันเป็นคนมีความคิดค่ะเออฉันก็คิดบ้างค่ะ
ยังไงนะคะก็ต้องขอขอบคุณร้านก่อนเลยนะคะร้านชิงริงริงนะคะจะเน้นเป็นอาหารไทยโบราณนะคะรวมไปถึง
<laughs> ค่ะ
afternoon tea
ถูกต้อง
แล้วก็ drink นี่แบบหลากหลายมากซึ่งตอนนี้ฉันดื่มทั้งชาและน้ำผลไม้แล้วก็กาแฟแล้วก็คือฉันงงมากตอนนี้
บทจะไม่ได้กินคือไม่ได้กินเลยตอนแรกนะคะแล้วบทดีๆ
ใช่ แล้วบทจะได้กินนะคะ
เหลืออยากห่อกลับบ้านก็รู้สึก <laughs> กินไม่ไหว
ค่ะยังไงตอนนี้เราสองคนขอไปก่อนนะคะขอไป enjoy ขนมหวานแล้วก็ afternoon tea ของเขาซึ่ง มันเยอะมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนหวานๆเราก็ต้องทานมันให้หมดเนอะ
ใช่ เออกินไม่หมดก็ตดอยู่ที่นี่แหละค่ะ
ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ แล้วที่นู่นนี่คือจดทะเบียนสมรสได้ไหม
จบต้องจบครับ
แต่มีที่นี่เนอะที่ยังไม่
เมืองไทยยัง
ทำได้ยัง
เมืองไทยยังยังไม่จดจริงๆก็อยากให้จดแล้วล่ะอืมเพราะว่ามันไม่มีต้องอะไรต้องคิดเยอะเวลาเสียภาษีอ่ะคุณแยกเพศไหมล่ะ
อืม <coughs> เออถูก
แต่พออะไรสิทธิที่จะได้ในการใช้ชีวิตคุณมาแบ่งเพศมันไม่แฟร์ละถ้าจดไม่ได้ก็ไม่ต้องกระเทยเสียภาษีค่ะจบแค่นั้นแหละง่ายๆดี
<laughs>